ขอบคุณที่ยัง
ถึง 3 ฮานอยจะหยุดไปนะคะพี่ๆ แต่ว่าเรายังมีฮานอยเวียดนามนะคะ แล้วก็ฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ค่ะฮานอยกาชาดนะคะ แตกล่างไปแล้วนะคะ สายวิ่งสายรูดเก็บเรียบเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เวียดนามนะคะ เวียดนามพิเศษ เวียดนามปกติแล้วก็เวียดนาม VIP นะคะพี่ๆ สายวิ่งสายรูดนะ อย่าลืมนะรูด0และ1นะ สายวิ่งสายรูดของเวียดนามรูด0และ1นะคะ แล้วก็สำหรับฮานอยสามัคคีแล้วก็ฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีและฮานอยพัฒนา อย่าลืมนะคะรูด0และ9นะ9ระวังกลับหัวที่สุดคือ6นะคะพี่ๆถ้าใครรูด9ก็กลับหัวไว้ด้วยนะคะเผื่อเขาจะพลิกแพลงมาเป็นเลข6เนาะแล้วก็สำหรับแนวทางนะคะตุ๊กตามีให้ฟรีทุกวันค่ะ ถึงแม้ว่า3ฮานอยเราจะหยุดไปนะคะ แต่เรายังมีเวียดนาม แล้วก็สามัคคีแล้วก็พัฒนาที่ยังออกผลอยู่นะคะพี่ๆ แล้วก็สำหรับหุ้นรอบโลกวันนี้นะคะ เก็บตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยทีเดียว เมื่อเช้าฮานอยเช้านะคะ เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ แล้วก็หุ้นวันนี้ก็เด้งทั้งวันเลยนะคะ ใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะ สามารถเอาไปเล่นได้นะคะ พี่ๆเล่นอย่างมีสตินะคะ เล่นนิดๆหน่อยๆนะเผื่อพอได้ค่ากาแฟได้ค่ากับข้าวเนาะสำหรับวันนี้ใครเห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆต้อนรับตรุษจีนนะคะแล้วก็ตุ๊กตาจะทำให้ดีที่สุดนะสำหรับแนวทางมีให้ฟรีทุกวันค่ะ ถ้าใครอยากได้นะคะ อยากได้แนวทางก่อนที่ตุ๊กตาจะลงคลิปนะคะ สามารถเข้าไปเอาในกลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนวทางเข้ากลุ่มนะคะ ตุ๊กตาจะวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆกันทุกท่านค่ะ